อันนี้ให้ดู รีโมทของมอเตอร์ประตู บี เอส เอ็ม นะครับ ก็มี ที่เรียงกันมาในมีสามล็อตนะครับ ล็อตนี้นะครับเขียนว่า แอล เอ็ม ดี ที เอ็กซ์ ศูนย์ สอง เอ รี เวอร์ชัน สองจุดสอง ครับ อันแรกนี่ครับ อันที่สอง เอฟ เอส คิว ขีด ที เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง อาร์ อี วี สองจุดศูนย์ ครับ ตัวนี้ครับ ตัวที่สาม T แอล เอ็ม ดี ขีด ที เอ็กซ์ ศูนย์ สอง ขีด เอ อาร์ อี วี สองจุดสอง ครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นไฟสีแดงนะครับ ตัวนี้ ลอง add แล้วไม่สามารถใช้ได้กับ บอร์ดรุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ ไฟสีฟ้านะครับ สามารถใช้ได้นะครับ กับบอร์ดรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ ไฟสีฟ้าเหมือนกันนะครับ สามารถใช้ได้กับบอร์ดรุ่นนี้นะครับ ทีนี้มาดูว่าบอร์ด รุ่นนี้เป็นเวอร์ชันไหนนะครับ ที่ใช้ด้วยกันได้ครับ นะครับ ที่บอร์ดเขียนว่า เค สามสองเก้า นะครับ หน้าตาแบบนี้เลยครับ เป็นเป็นบอร์ดของ บี เอส เอ็ม รุ่นเก่านะครับ แล้วก็สามารถตัวนี้ก็เลยใส่ตัวสวิตช์ รีโมท อาร์ เอฟ สี่สามสาม เข้ามาเพิ่มนะครับ เป็น รีโมทของ eWeLink นะครับ เป็นบอร์ดของ eWeLink รีโมทพวกนี้นะครับ ใส่ฐานเบอร์นี้นะจ๊ะ ทั้งหมดเลย อันนี้ใช้ได้ไหมช่าง
ไม่ได้
อันนี้สีอะไรเรากดสิ
สีฟ้า
สีฟ้า ตกลงมีสีฟ้า สีฟ้า ส่วนใหญ่สีฟ้าจะใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดง สีแดงจะใช้ได้เป็นบางอัน
เลยมันใช้ไม่ได้
ครับ
มันเสีย
นี่ไฟสีแดงสำหรับบอร์ดรุ่นนี้ถ้าเป็นไฟสีแดงล็อตนี้
ไม่เสีย
เสียเสีย
ใช้ไม่ได้ ถ้าเป็นบอร์ดสีแดงนะครับเนี่ยถ้าเป็นไฟสีแดง ล็อตนี้ใช้ไม่ได้ครับ ไฟสีแดง ไฟสีแดง เป็นไฟสีฟ้า ใช้ได้ ให้เห็นชัดๆนะครับ
เฮ้ยเราต้อง เราต้องต้อง ต้องทำไงต้องติดป้ายเลยเว้ย เปิดแล้ว
แต่หน้าตาภายนอกก็เหมือนเหมือนกันนะครับนะครับ แทบไม่ต่างกันนะฮะ แล้วก็มีรีโมทอีกล็อตหนึ่งนะครับที่ใช้ได้ก็คือล็อตนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ถ่านหมดนะครับอันนี้เรามาเปลี่ยนถ่านใหม่ก็ใช้ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 แอล เค ดี ดอท ซี เอ็น ซี วาย สี่ หนึ่ง บี บอย เค King เลขหนึ่งแล้วก็ K King สี่ เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์สองสี่ ตัวนี้ใช้ได้ครับนะครับ ที่เรียงกันสี่ตัวเนี่ย ใช้ได้กับบอร์ดรุ่นนี้ก็มีตัวตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นไฟสีแดง ไม่สามารถใช้ได้กับบอร์ดมอเตอร์ บี เอส เอ็ม รุ่นนี้ครับ นะครับ เค สามสองเก้า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับช่างประกอบคืนเลยครับ